อาโซ อาโซ
เสียงสถานีรถไฟมันประกาศอย่างนี้จริงๆนะแก
One day trip mountain
ภูเขาไฟอโศอยู่ในเมืองคุมาโมโตะ
นั่งจากสถานีฮากาตะมาคุมาโมโตะ
และต้องต่อรถไฟชนบทเพื่อไปนั่งรถบัสขึ้นภูเขา
ถ้าใครมาฤดูร้อนก็จะเห็นเป็นทุ่งหญ้าสีเขียว อันนี้เรามากลางเดือนพฤศจิกา อากาศเริ่มหนาวแล้ว ทุ่งหญ้าเลยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองๆทองๆ
ยังไม่จบกับการนั่งรถ ถ้าหากอยากขึ้นไปดูปล่องภูเขาไฟต้องจ่ายค่ารถบัสหรือถ้าใครมีแรงเดินอยากเดินไปก็ได้นะ
เพิ่ม
แต่ฉันไม่เอาอ่ะนะเคยมาเมื่อ 10 ปีก่อนคือขึ้นปล่องภูเขาไฟไม่ได้ เพราะวันนั้นที่มาปากปล่องภูเขาไฟปิด วันนี้เลยขอมาแก้ตัวสักหน่อย ตรงส่วนนี้เป็นบังเกอร์ฉุกเฉินสำหรับนักท่องเที่ยว เพราะภูเขาไฟอโศยังคุกรุ่นแต่ตอนนี้อยากเข้าไปหลบหนาวมากกว่า
อยู่
ลงรถมา700 เยนอะเมื่อกี้ขากลับอีก700 เยน เดินไม่ถึงแบบ30 นาทีได้ซ้ำไม่ไหวแล้วเหนื่อยนะ
จะว่าสวยมันก็สวยแหละ แต่ตอนนั้นไม่ค่อยได้ enjoy กับวิวเท่าไหร่ คือมันหนาวมาก วันนั้นทั้งวันคือบนภูเขาไม่มีแดดเลย และลมด้านบนค่อนข้างแรง
เราเลยตัดสินใจลงไปเที่ยวจุดต่อไป
จุดตรงนี้จะเป็นลานทุ่งหญ้ากว้าง ก็คือหนาวน้อยกับตรงปล่องภูเขาไฟหน่อย สภาพของคนบอกหนาวน้อยแต่ยังหาไอติมกินอยู่จ้ะ ถ้ามันมีแดดมาหน่อยน่าจะเป็นสีเหลืองทองสวยกว่านี้ ตรงจุดนี้เหมือนเป็นจุดพักใหญ่ ใครหิวก็สามารถหาข้าวกินตรงจุดนี้ได้เลย มีหลายร้านให้เลือกอยู่นะ ถ้าจะนั่งรถบัสขากลับ
ลองดูรอบรถดีๆนะ
เรานั่งรถบัสกันผิดวนขึ้นไปตรงส่วนปล่องอีกรอบจ้ะ มาคุมาโมโตะไม่ได้นางเนื้อหมีนะ ต้องเป็นเนื้อม้า เราต้องรีบกลับเลยหาทานแบบพร้อมทานตรงสถานี อันนี้เป็นซาซิมิเนื้อม้าแบบแช่แข็ง ต้องเอาออกมาสักพักถึงจะทานได้
คือแบบถึงมันก็ได้
ก็ถ้าใครมีเวลาหาทานตรงสถานีดีกว่า ตรงสถานีมีของฝากเยอะแยะร้านอาหารไม่ต้องห่วง หากใครมีเวลาแนะนำไปค้างคุมาโมโตะสักคืนดีกว่า จะได้ไม่ต้องรีบ